ช่วงนี้ไปดู Netflix ที่บ้านก็ไม่ได้ดู น่าเบื่อจังเลย กินได้ป่าวะเนี่ยเออกินก็ไม่ได้ วู้ ชิบหายละ นั่นเสียงอะไร จิมมี่ นั่นแกทำเหรอ
Is that you?
อืม ก็แค่แมวเดินผ่านฮะ แมวบ้านพ่อมึงเหรอเราไม่ได้เลี้ยงแมวโว้ย เจ็ดวิธีการจัดการลูก วิธีที่หนึ่ง ชิบหายละ จะแดกมึงวิธีที่สอง ชิบหายละ จิมมี่
Jimmy? Is that you?
นั่นแกทำเหรอ เออใช่ฮะแมวมันเดินผ่านฮะ แมวเดินผ่านแล้วไปเฝ้าแมวที่สวรรค์นะลูก
Sorry, Jimmy.
วิธีที่สาม ชิบหายละ จิมมี่ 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 วิธีที่สี่ ชิบหายละ คราวนี้จะมาไม้ไหนเนี่ย มาแล้ว วิธีที่ห้า ชิบหายละ จิมมี่ เอาหยอกเล่นนะเอาใส่เดียวว่าเอาหยอกเล่นนะเอาใส่เดียวว่าหยอกเล่นนะมันคิดอีกทีมาเถอะหยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นวิธีที่หก ชิบหายละ จิมมี่ จิมมี่ วิธีที่เจ็ด ชิบหายละ
Jimmy, was that you?
จิมมี่นั่นลูกทำเหรอ ครับ
It's alright, Jimmy.
อ๋อไม่เป็นไรหรอกจิมมี่
But don't do it again.
พ่อให้อภัยได้แต่คราวหลังอย่าทำอีกนะ ก็แค่สิ่งของแตกนะเจ๊กี้กูใส่เดียวมึงแล้ว ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยล่ะครับ บาย